สวัสดีนะครับผม คลิปนี้คือเรื่องน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งที่ เป็นถังหรือเป็นแกลลอนเนาะ อ่า สำหรับ ส่งให้ลูกค้านะครับผม ถ้าเป็นแบบขวดก็นั่นแหละแบบที่ตั้งอยู่นะ อ่า ตัวอย่างนะครับนั้น อันนี้ผมจะแถมให้เขา เนี่ย อ่ะอันนี้ขี้ผึ้งที่ ทำการหุงต้มแล้วเนาะครับอืมก็เหลืออยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้ใช้อยู่ด้วยนะครับ จะทำสีผึ้งนะเออ แล้วอันนี้นะครับแบบถังนะฮะ อันนี้คือกองเหลือเหลือกองอย่างเดียวคือกองขาวบางนะครับเหลือกองขาวบาง แยกกากแยกตัวแม่ผึ้งอย่างเดียวนะครับขั้นตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้อยู่สามถังกับอันนู้น นิดหน่อยเออประมาณนู้นอ่ะ เดี๋ยวประมาณสักสองร้อยกว่าโล มีน้ำผึ้งเดือนห้ากับนอกฤดูนะครับนอกฤดูประมาณนิดหน่อยอ่ะที่เห็นเป็นฟองๆนั่นคือนอกฤดูไง นะครับเดือนห้าก็จะประมาณนี้ นิ่งๆอย่างนี้นิดนึง บางอันก็เป็นนะที่เป็นป่าดิบชื้นก็เป็นได้นะครับเดือนห้า เป็นน้ำผึ้งดิบสดทั้งหมดนะครับนี่นะ ก็พอดีพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ เราก็จะมีแบบ ที่เป็นขวดเนาะเป็นขวดอันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งตัวอย่างนะครับ มี อ่าขายด้วยนะครับนี่ ผึ้งตัวอย่าง แล้วก็แบบเป็น อ่าเป็นขวดเดี๋ยว จะพาไปดูนะครับไม่ได้เปิดไฟอีกเนาะ เออไม่ได้เปิดไฟน่าจะเห็นอยู่ครับนี่ อ่านี่ก็ท่านใดสนใจแบบขวดก็ทักมาได้เลยนะครับหน้าตาประมาณนี้ นะครับ โอเค นี่นะครับอันนี้แบบแกลลอนสำหรับลูกค้านะครับ ผมขายทั้งปลีกและส่งนะ อ่าเราน่าจะเข้าใจบางท่านก็ไม่เข้าใจ <laughs> ก็ยังมีอยู่ เออก็แปลกดี ปลีกก็คือแบบขวดซื้อนิดหน่อยแบบส่งก็ซื้อทีเยอะๆยกถังยกโหลยกแกลลอนอะไรไปเอออย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วราคาน้ำผึ้งเนี่ย ว่ากันเรื่องราคานิดนึง ที่ผมบอกบางคนถามว่าทำไมไม่ลงราคาไปเลยเนาะ อ่าหน้าโพสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมบอกผมไม่อยากตัดราคาใครอย่างเงี้ยผมไม่ได้ขายตัดหรอกนะครับ ผมขายอยู่ราคากลางผมไม่ได้ขายถูกไปและแพงไป นะครับผมไม่ได้เหมือน เอ่อบางท่านที่เขาโอ้โหตอนนี้ได้ข่าวว่า อ่าน้องแม่ค้าที่รู้จักกันทางบอกพี่เขาตัดราคากันเออก็ตัดกันไปก็ไม่ดีอะ สงครามราคาหรือเปล่าที่เขาเรียกเหมือนดูในหนังไอ้อะไรนะสงครามส่งด่วนว่าอย่าทำนะ มันไม่ดีนะครับพากันเจ๊งแล้วต้นทุนคุณน่ะได้มายากนะครับ ต้นทุนคุณก็สูงอะไรเงี้ยเวลาหาผึ้งเนาะ อืม สูงกว่าผึ้งเลี้ยงอยู่แล้วผึ้งป่านะครับ นะถ้าคุณยิ่งทุนตัดไปก็เรียกว่า ไม่ดีพากันเจ๊งอะไรอย่างเงี้ยนะผมพูดตามเนื้อผ้าอย่าว่ากันเนาะ ผมก็ขายตามเนี้ยผมก็ไม่ได้ขายแพงไปถึงขั้นสร้างตึกไม่ได้ขายถูกจนเกินไปนะครับ คืออย่างนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่อยากตัดอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกให้แจ้งเรื่องราคานิดหนึ่งเนาะ แต่ละภาคแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับผมขายปลีกที่เนี่ยสามร้อยห้าสิบ เนาะคือซื้อได้ทั้งชนชั้นกลางเนี่ยซื้อสบายชนชั้นกลางคนรวยเนี่ยซื้อสบายแล้วชาวบ้านตาสีตาสา สามร้อยนี่ก็แพงสำหรับเขาแล้วนะครับสามร้อยนี่ก็แพงสำหรับเขาแล้วต้องคิดถึงตรงนี้ต้อง ให้ ทุกคนเอื้อมถึงได้นะครับ บางทีสามร้อยนี่ บางคนรู้ว่าของแท้ชาวบ้านเขาก็สู้นะครับ แต่อาจจะซื้อได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมไม่ได้อยากตัดนั่นคือปลีกของผมก็ยังเปิดไปที่สามร้อยห้าสิบอยู่นะครับบาง อ่าแต่อย่างนี้ ที่ผมไม่อยากลงเพราะอะไร ภาคกลางภาคใต้อย่างนี้นะครับ ภาคอีสานอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันอย่างภาคเหนือเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะครับภาคเหนือนี่น้ำผึ้งถูกสุดแล้วนะ ถูกที่สุดแล้วเพราะอะไรมันมีผึ้งเลี้ยงด้วยมันมีอะไรด้วยทั้ง เยอะแยะไปหมดน้ำน้ำผึ้งนะ อืมทั้งผึ้งป่าผึ้งเลี้ยงนะครับ อืม ภาคใต้เนี่ยกลมหนึ่งอย่างห้าร้อยอย่างเงี้ยถ้าผมไปบอกราคา สามร้อยห้าสิบเงี้ยมันเหมือนไปตัดเขาแต่จริงๆไม่ได้ตัดเพราะภาคนี้มันมันสามร้อยห้าสิบทางเหนือเนี่ยผมก็โอเคผมก็พอใจนะสำหรับขวดขนาดนี้นะ บางคนซื้อส่งซื้อไปเป็นร้อยขวดผมก็ขายถูกกว่านั้นนะครับผมไม่ได้ขาย สามห้าศูนย์เต็มผมบอกเออมีอะไรก็ทักมาคุยหลังไมค์ท่านใดจะซื้อส่งนะครับ ก็เลยซื้อปลีกก็ตามมาตรฐานถ้าคุณอยากได้ถูกกว่านั้นคุณก็ต้องซื้อเยอะอ่ะเออมันก็มีทั้งปลีกและส่ง เขาจะซื้อไปขายต่อ คุยไปขายราคาเต็มแล้วเขาจะไปต่อยังไงเออ ก็มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเนาะเออ เนี่ย อันนี้ไข่ขี้ผึ้งเนี่ย ไข่ขี้ผึ้งอย่างนี้ เอออันนี้น้ำผึ้งอย่างเงี้ย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็คร่าวๆเนาะ นะครับคร่าวๆแจ้งไว้ก่อนก็บอกราคาไปแล้วเนาะถ้าท่านใดสนใจประกวดถ้าเป็นน้ำผึ้งเดือนห้านะนอกฤดูผมจะขายถูกกว่านี้เนาะเพราะมันคนละเกรดกันนะครับความชื้นมันสูงนะ อ่าบางคนเมื่อก่อนนะพรานยังไม่เข้าใจเลยผมแยกเกรดเป็น เอ บี ซี เขาแยกที่ความชื้นครับ เขาไม่เคยรู้มาตรฐานของโรงงานไงตลาดเนี่ยมันมีทั้งในสารบบนอกสารบบบางคนมาถามว่าเราจับตาคุณอยู่ ผสมหรือเปล่าปลอมหรือเปล่า จับให้ตายก็ไม่ได้หรอกครับเพราะผมทำของแท้คุณก็นั่งดูจนเบื่อเพราะมันก็คือของแท้นะครับแต่ผมแยกเกรดบางคนอาจจะไม่แยก น้ำผึ้งป่าทุกฤดูคุณขายราคาเท่ากันหมด แต่ตลาดของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน น้ำผึ้งฤดูฝนมันเหลวก็คือมันเหลว ถ้าเป็นตลาดในสารบบความชื้นสูงเขาเรียกว่าน้ำผึ้งที่คุณภาพ จะเป็นเกรด A ไม่ได้มันก็ต้องโลลงมามันก็ต้องแยกเป็น A B C ความชื้นสูงก็ต้องไป C อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราไม่คิดเรื่องความชื้นคุณค่าเขาเท่ากันหมดแค่นั้นเอง แค่นั้นเลย มันดีกว่าน้ำตาลต้มแน่นอนถ้าเป็นของแท้ถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนาะผมไม่อยาก อ่าไป ชี้แจงอะไรมากนะครับเพราะแต่ละคนจุดยืนเป้าหมายไม่เหมือนกัน เราต้องเข้าใจตรงนี้แต่อย่าเอา ของบ้านคุณมาเป็นมาตรฐานบ้านผมไม่ได้ไม่ได้บางคน บอกโหเดือนห้าเหนียวขนาดนี้มีเหรอก็มีจริงอ่ะบ้านผมมีทั้งเหนียวมากเหนียวน้อยเหนียวปานกลาง ผมเจออย่างนี้จริงอ่ะนะครับมันก็มีจริงเราก็ต้องว่าไปตามนั้นเนาะเออ ไอ้ที่เหลวก็ว่าเหลวแต่ถ้านอกฤดูนี่คือเหลวมากเหลวมากเลยแหละ น้ำผึ้งฤดูฝนนี่นะแต่มันก็ยังใช้ดีใช้ได้นะครับอยู่ที่คนใช้เป็นนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะว่าสมัยผมเริ่มจากการหาผึ้งเนี่ย ผมอยากลองน้ำผึ้งทุกฤดูผมก็ชอบผมก็ใช้หมด ไม่ว่าจะเป็นร้อนฝนหนาวเขามีเอกลักษณ์ของเขานะครับ อืม แล้วก็มันมีหลายสีกลิ่นรสด้วยนะครับบางคนไม่เคยเจอขมไม่เคยเจอเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจัดไม่เคยเจอเปรี้ยวจากต้น นะ มาเถียงผมด้วยนะครับ ไม่มีหรอกกินมาเยอะแล้วน้ำผึ้งภาคเหนือมัน มันไม่ได้มีเปรี้ยวขนาดนี้นะครับบอกจะมาก็ไม่มาผมจะพาไปรับใต้ต้นหรือจะปีนไปชิมกับผมก็ได้ นะครับของเดือนธันวาคมเปรี้ยวที่สุดเลยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคุณต้องไปลองนะครับ มันไม่ได้เสียน้ำผึ้งเป็นยาระบายอ่อนบางคนไปกินเยอะเกินนะเว้ย ไปถ่ายท้องเนี่ย โอ้ของเสียหรือเปล่ามันไม่ใช่ครับไปศึกษาสรรพคุณเขาก่อนผลไม้ มีทั้งหวานทั้งเปรี้ยวดอกไม้ก็เช่นกัน นะครับดอกไม้ก็เช่นกันแล้วเพิ่งไปกินมาจากธรรมชาติของธรรมชาติต้องไปตามเนื้อผ้ามีทั้งเปรี้ยวหวานขม คุณจะมาบอกว่าเคยกินแต่น้ำผึ้งดอกลำไยหรือน้ำผึ้ง หอมหวานอย่างเดียวแล้วบอกต้องเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อนไม่ใช่นะนั่นไม่ใช่การบรรทัดฐานในการชี้วัดน้ำผึ้งเลยนะครับผิดมากๆเลยนะ ไม่ถูกนะครับผมเขาบอกผมชิมมาเยอะแต่ผมก็มั่นใจว่า ผมไม่ได้กินนะผมตีขายน้ำผึ้ง ผ่านมือผมเป็นตันนะผมก็ว่าผมก็เยอะพอๆกับท่านหรืออาจจะเยอะกว่าด้วยนะครับกับลูกค้าผมชิมทั้งหมดก่อนที่จะส่งลูกค้าผมชิมทุกตัวนะครับ เออ ท่านว่าท่านชิมมาเยอะท่านไม่เคยเจอบางคนบอกไม่เคยเจอรวงแข็งมาเถียงผมเนี่ยผึ้งหลวงอ่ะ ถ้ามันไม่แข็งมันจะรับน้ำหนักลังสามสิบกิสี่สิบกิโลได้ไงคุณเคยกินแต่รวงผึ้งเลี้ยงคุณบอก ไม่เคยเจอไข่ขี้ผึ้งขนาดนี้นะครับซื้อน้ำผึ้งเป็นรวงไปแล้วไปชงกับน้ำร้อนแล้วบอกเฮ้ยมันมีน้ำมันอะไรมาเป็นไข่กับไข่ผึ้งอ่ะก็คือไข่อ่ะนะครับ ยังไม่เข้าใจบอกเป็นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกว่าไม่ได้คุณต้องไปศึกษาก่อน นะครับก่อนที่จะมาว่าผ่านเพราะทำไมผมถึง เป็นอย่างนี้เพราะว่า ผมตั้งใจทำแล้วผมหาของแท้มาให้คุณน่ะ อ่าแล้วเรื่องอะไรผมจะไม่ให้คุณมาเคลมว่ามันเป็นของปลอมของไม่ดีมันไม่ได้นะครับ ถ้าผมไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ไปเสี่ยงไม่ได้ไปอะไรมาเลยไม่ได้ลงทุนลงแรงเลยอันนั้นผมไม่ว่า แต่ผมตั้งใจและทุ่มเททำเพราะฉะนั้น ผมมีสิทธิ์ตรงนี้อย่างเต็มประตูเลยนะครับ โอเค นี่คือน้ำผึ้งหลวงที่ พร้อมจะส่งให้กับลูกค้านะครับวันนี้ก็มา ว่ากันเรื่องน้ำผึ้งประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ยาวแล้วก็ชี้แจงแล้วเนาะน้ำผึ้ง มีหลายสีรสแต่ละภาคแต่ละฤดู แต่ละพื้นที่ราคาก็ไม่เท่ากัน นะครับ ที่ผมไม่อยากลงไปเพราะว่าบางทีนะครับ ราคาน้ำผึ้งภาคเหนือมันอาจจะถูกกว่าน้ำผึ้งทางภาคใต้ภาคอีสานบางที่เขาห้าร้อยบางที่เขาหกเจ็ดแปดร้อยก็มี นะครับ นะ แต่ทางเหนือนี่ถ้าผมเอาน้ำผึ้งลงเป็นตันผมคิดว่าขายแปดร้อยเจ็ดแปดร้อยห้าร้อยเนี่ย คุณจะซื้อหมดซื้อทันไหมล่ะ นะครับปีต่อปีเดี๋ยวปีนี้ปีต่อไปก็มาอีกแล้วเงี้ยพอดีเหอะถ้าขายขนาดนั้นผมก็ขายลืมจนเลยนะครับ รวยตายเลยแล้วใครจะมาซื้อไหวนะผมถามหน่อย ผมท้าเลย <laughs> มีไหม ไม่มีหรอกนะครับบางคนบอกขวดละพันซื้อได้ไม่ไม่จริงอ่ะผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ คนที่ซื้อเยอะจริงๆส่วนมากจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุยหรอกเขามาถึงคุยกับผมนิดหน่อยเขาก็ซื้อเลยนะครับ ประมาณนั้นน่ะนะนะอันนี้ก็เล่าไปตามเนื้อผ้าอยู่ว่างเนาะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ